คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปตลอดเลยนะครับว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยปัจจุบันเองคนเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นแต่หลายๆคนเองก็ยังคงไม่สนใจอยู่โดยเฉพาะเรื่องของเส้นผมเวลาที่เราอาบน้ำสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่ามีผมติดตามท่อเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเองก็มีผมร่วงทุกๆวันเหมือนกันแต่เราจะมีวิธีการดูแลสุขภาพผมยังไงรวมถึงร่างกายโดยรวมของเรายังไงวันนี้เรามีคำตอบกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์มานิตวราภาคนะครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์ค่
อาจารย์ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับผมฮะ
ะ ปัญหาเส้นผมค่ะวันนี้เราต้องมาพูดคุยกันแล้วนะคะตะกี้
ถูกต้อง
<laughs> น้องยศบอกว่าเวลาสระผมแล้วผมกองกันมาเต็มสะดุ้งเลยค่ะโดนตัว
ครับ ถูก
<laughs> ใช่ฮะ
เองเลยค่ะ
มาท่อทำไมรู้วันนี้รู้สึกน้ำมันไม่ค่อยไหลเลยออกผม
ใช่
อ๋อผมไปตันอยู่
ไปติดเต็มไปหมดเลย
แน่นอนแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าจะต้องอายุมาก
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเส้นผมมันถึงจะบางนะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ต้องรออายุมาก
อืม
อ
ครับ
นะฮะ
ื
อายุอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะ
ม
ก็เป็นได้เหมือนกัน
ก็เริ่มจะร่วงแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะร่วงมากขึ้นด้วยสาเหตุหลักๆก็คือว่า เซลล์รากผมเนี่ยเริ่มไม่แข็งแรง
อ
อ๋
ที่มันืไม่แข็งแรงก็
ม
อ
เพราะว่ามันขาดสารอาหารที่จำเป็น
ครับ
ค่ะ
ขาดวิตามินนะฮะแล้วก็ ปัจจัยที่เราอาจจะ พูดถึงน้อยก็คือระบบการ blood flow
อ
คือการหมุนเวียนของ
ไหลเวียนของเลือด
ืม
เลือด
ครับ
นะเมื่อ blood flow มันไม่ดีการหมุนเวียนของเลือดไม่ดีมีไขมันในหลอดเลือดเยอะเนี่ยนะฮะ
อืม
แน่นอนแล้วครับผมจะเริ่มร่วง
อ๋อ
อืม
มันเกี่ยวกันด้วยเนอะ
ความเครียดก็ประกอบนะความเครียดประกอบเข้าไปฮะ
เราไม่รู้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าการแก้ปัญหาเรื่องผมร่วงเนี่ยจะต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเรากินผักเยอะๆเรากินผลไม้เยอะๆ
โอ้
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันไม่พอ
อาจารย์ขาแม่ลูกอ่อนนะคะตอนคลอดลูกมาใหม่ๆโอ้ยนึกว่าผมจะหมดหัวค่ะ
ครับ ฮะ ถูกต้อง
ลูกเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง ฮะ ฮะแล้วยิ่งบางคนที่เขาทำคีโมนะฮะ
น่ากลัวมาก
ครับ
ค่ะ
ก็
โอ้โหนั้นยิ่งร่วงเลย
จะไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูให้เส้นผมของเรานี่กลับมาแข็งแรงเนี่ย
อืม
ครับ
ก็อยากจะแนะนำอะโลเวล่า
อ
ที่อยู่ต่อหน้า
อืม
ืม
เราตอนนี้อะโลเวล่าที่เราพูดถึงตอนนี้เนี่ยเขามีสารอาหารครบ
ค่ะ
นะฮะในโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิตามินที่มีส่วนในเรื่องของเส้นผมเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็คือวิตามินพวก B12
อืม
หรือก็วิตามิน B complex นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วิตามิน A C E พวกนี้นะฮะ
ครับ
ประกอบเข้ากับแร่ธาตุที่อยู่ในอะโลเวล่าเนี่ยจะทำให้เซลล์รากผมเราแข็งแรงขึ้น
อ
อ๋
นะฮะ
ื
จะ
อ
ม
พิสูจน์ได้เลยนะฮะ ทานต่อเนื่องนะฮะทุกวัน
ค่ะ
เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะฮะต่อเนื่องกันไปประมาณสัก4สัปดาห์
ครับ
เราจะรู้สึกว่าเส้นผมของเราเนี่ยมันหลุดร่วงน้อยลง
อืม เซลล์
อืม
นะฮะ
รากผมมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
มันแข็งแรงขึ้น
ครับ
และอะโลเวล่าเนี่ยด้วยเหตุที่เขามีลักษณะเนื้อของวุ้นของเขาเป็นไฟเบอร์เนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยทำให้ การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันดีขึ้น
อ๋อแล้วคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกผมหงอกอาจารย์เคยเห็นไหมบางคนยังอายุน้อยอยู่เลยแต่ผมหงอกเต็มเลย
อ๋อ
ถูกต้อง
แบบเนี้ย
ไฮไลท์ไฮไลท์
ถูกต้อง
อ๋อมีอะไรเหรอ <laughs> เนี่ยพวกเนี้ย
แต่ไฮไลท์นี่ปกติมันสีอื่นแต่สีขาวนี่ไม่ใช่ไฮไลท์นะฮะ
อ่า เนี่ยแหละค่ะมันจะช่วยทำให้ผมมันดกดำ
ครับ
ก็แน่นอนฮะอะโลเวล่านี่เขามีส่วนเพราะว่าอย่างที่เราพูดถึงว่า
ขึ้นไหมอาจารย์
สารอาหารเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ครับ
วิตามินเนี่ยเขามาทำให้เซลล์รากผมเนี่ยสร้างเม็ดสีเมลานิน
อ
อืม
เนี่ยเม็ดืสีเมลานินเนี่ยของพวกเราเนี่ยมันจะค่อย
ม
ค่อย
ๆน้อยลงน้อยลงพอน้อยลงมากๆเนี่ยผมมันจะงอก
ๆอ๋อนี่คือ
นะฮะ
อ๋อ
สาเหตุ
ครับจะเห็นได้ว่าคนทางฝั่งตะวันตกพวกฝรั่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
สีของผมของเขาเนี่ยจะไม่ดำเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเม็ดสีเมลานินของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับทางคนเอเชีย
อ๋อ
มีปริมาณ
อ๋อ
อาจารย์ขารูปที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่คือ
เม็ดสีน้อยกว่า รูปที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คือคนเดียวกันนะทางซ้ายนี่ก็คือคนที่
ค่ะนึกว่าพี่กับนึกว่าคุณพ่อกับคุณลูก
ไม่ใช่ฮะซ้ายมือนี่คือก่อนหน้าที่จะทานโลเวล่า
ค่ะ อ
ครับ
หลังจากทานไปทานไปนะฮะเนี่ยนี่เขาประมาณ3
ื ม
เดือน
ค่ะโอ้
นะเส้นผม
อืมโอ้โฮกลับมา
3 เดือนเอง
ก็จะ หนาขึ้น
ชัดเจนมากเลยนะ
นะฮะแล้วก็จะดำขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เออใช
ก็จึงอยากจะแนะนำทุกท่านนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผมเนี่ยก็คือขอให้ทานโลเวล่าทุกวัน
่
อืม
ค่ะ
นะฮะ
เช้าเย็นนะคะอาจารย์ทานยัง
เช้าเย็นนะฮะ
ครับ
ไงบ้างคะอาจารย์
ทานครั้งละ 40 ซีซี
40
ครับ
นะฮะเวลาเราส่งไปทางขนส่งไปที่บ้านเนี่ยในกล่องเนี่ยเราจะมี
ซีซีก็คือมีแก้วใช่ไหมคะ ค่ะ
มีถ้วยตวง
ถ้วย
อื
นะฮะมีถ้วยตวงด้วย
ครับ
ม
นะครับ
ก็คือทานหนึ่งถ้วยเช้าเย็น
ใช่
นะคะทานก่อนอาหารหลังอาหารหรือยังไงคะ
ก่อนอาหาร ครับทานก่อนอาหาร
ตื่นมาทานได้เลย
ตื่นมาทานเลยแล้วก็ไม่ต้องผสมความหวานไม่ต้อง
อืม ครับ
ค่ะ
ผสมเราทานเลยนะครับ
อ๋
อืม
ก็เส้นผมเราก็จะดำขึ้นแล้วก็มันจะร่วงน้อยลง
อ อ๋อ อ
อันนี้เรื่องจริงครับเพราะ
นี่
ื
ว่าตลอดเวลา15
ม
ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ท่านที่ทานเป็นประจำเนี่ยเส้นผมก็จะร่วงน้อยลงจริง
ครับ
อ๋
โอ้โฮ
นะฮะ
นี่คือแค่เรื่องแค่
อค่ะ
นะครับ
เส้นผมอย่าง
นี่คือ
แค่
เดียวนะ
เส้นผมก็มีประโยชน์มากแล้วนะ
เออจริง
แต่
ครับ
นะคะ
จริงๆมีประโยชน์ต่อร่างกายส่วนอื่นๆแล้ว
ส่วนอื่นๆที่เป็นปัญหาของสุขภาพใหญ่ที่สุดของโลกนี่คือเบาหวาน
อ
โอ้โฮ
ตอนนี้นะฮะ
ืม
ชัดเจน
ค่ะ
เบาหวานนี่เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีผลข้างเคียงนี่เยอะหลายแบบ
ครับ
นะฮะ
อืมค่ะ
อย่างที่เราเห็นในภาพนี่เป็นเรื่องของการบวมแล้วจะ
โอ้โฮนี่เท้าบวม
ค่ะ
เริ่มบวมน้ำแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็น้ำตาลมากนี่ก็จะมีไปกระทบเรื่องของหลอดเลือด
ค่ะ
ครับ
ตามไปด้วยโรคหัวใจ
ค่ะ
อืม
โรคไต จีปาถะ
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเบา
ยิ่งรูปแบบการดำเนินชีวิตสมัยนี้เนาะ
ถูกต้อง
ยิ่งเยอะเลย
โอ้โหชานมไข่มุกอย่างเงี้ยแหมแทบจะตัดขาทิ้งกันเลย
ถูกต้อง อันนั้น น้ำตาลเยอะมากนะครับนะฮะแล้วก็พวกเราก็ชอบ
สูงมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่อยากจะแนะนำให้ทานอะโลเวล่า
ค่ะ
คือไม่ต้องรอให้เป็นเบาหวานก่อนนะจริงๆเราทานตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ
อืม อืม
อืม
ทานเป็นประจำทุกวัน
ป้องกันได้เลย
ครับ
นะฮะเพราะว่าอะโลเวล่านี่เขามีสารอาหารกลูโคมานันเป็นสารอาหารที่
นะคะ อ๋อมีสารกลูโคมานัน
มีคุณสมบัติ
อืม
นะฮะที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนี่ลดลง
โอ
อ
นะฮะเพราะ
้
ื
ว่าระดับน้ำตาลในเลือดนี่ถ้าเราพักผ่อนน้อยทานอาหารไม่ดูแล
ม
ครับ
ให้ดีเนี่ยนะฮะแล้วมันจะเพิ่มข
อืม
ค่ะ
ึ้นมากแล้วก็กลายเป็นเบาหวาน
นี่เห็นบอกว่ามีงานวิจัยด้วยไม่ได้
อ๋อ
เนี่ย
แบบว่าพูดกันเองปากๆนะ
ถูกต้องงานวิจัยมีทั้งในประเทศไทยและใน
อืม
ครับ
ต่างประเทศอันนี้ของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะฮะดร.วิลเลียมดิกเนี่ย พิสูจน์
ค่ะ
ด้วยการนำผู้ที่ป่วยเบาหวานมา
โอ้
อ
จำนวนเป็นร้อย
คืรับ
ม
นะฮะแล้วก็ให้ดื่มให้ทานอะโลเวล่านี้ติดต่อกัน
ค่ะ
อืม
ภายใน1เดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าระดับน้ำตาลนี่ลดลง
อ๋อ
นะฮะอาการข้างเคียงก็ลดลง
นี่จากผู้ใช้งาน
อืมอันนี้เป็นเคสค่ะ
นี่คือผู้ใช้งานจริงด้วยถูกไหมครับ
ผู้ใช้งานจริงก็จะเห็นว่าผู้ที่เป็นเบาหวานบางคนเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
สีผิวจะเปลี่ยนนะ
อืม
อืม
อย่างขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำ
ค่ะ
นะเมื่อเราทานไปเรื่อยๆนี่ผิวสีก็จะจางขึ้นเพราะว่า
ครับ
ดีอ
blood flow ดีขึ้นื ระดับ
มค่ะ
อ๋อ
น้ำตาลลดลง
อา
อาการมือชานะฮะ
ค่ะ
ครับ
อาการตาฝ้าฟางเนี่ยก็จะดี
ก็ลดลง
คือเหมือนเขาไปปรับสมดุลต่างๆในร่างกายแล้วก็ลดอาการอักเสบทั้งหมดในร่างกายเลยนะคะคุณผู้ชม
ขึ้นด้วยคือ ถูกต้องภายใน ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะวันนี้เห็นว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะโปร3แถม1 ราคา
ครับ
3,750 บาท หรือว่าจะชุดทดลอง
ครับ
1 ขวดนะคะ ราคา 1,250 บาท เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ
อืม
0853458833 0853458844 หรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้นะคะโอ้คุณผู้ชมค่ะโปร3แถม1ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะต้อง
ครับผม
ครับ
รีบ หรือใครอยากจะทดลองก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ทดลองสักขวดหนึ่งก่อนก็ได้ก็จะเห็นว่าอาการภายในเนี่ยเรา
อืม ครับผมเพราะ ดี
จะรู้สึกดีขึ้น
จะดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น
ครับผม
คนเป็นกงเป็นเกาเนี่ยสักขวดหนึ่งก็เบาเลยนะอาจารย์
โอ้ดีเลยดีเลยฮะมันจะเบาขึ้นไม่ทรมานครับนะฮะ
ครับ โอ้โฮ นี่คือแค่แบบส่วนเดียวเท่านั้นของสรรพคุณของอะโลเวรานะ
อะโลเวล่า
ค่ะ
จริงๆแล้วสรรพคุณเขามีเยอะแยะ
ใช่
เยอะมาก
มากกว่านี้เพราะว่ามีเห็นบอกว่ามีสารอาหารนี่กี่ชนิดนะครับ
มีสารอาหารถึง200ชนิด
โอ้โฮเนี่ย
แล้วไม่ใช่ว่าอะโลเวราสายพันธุ์อื่นด้วยใช่ไหมต้องเป็นสายพันธุ์นี้ใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็ ไม่ได้ต้องสายพันธุ์นี้ฮะที่อยู่ในปาวองเต้นี่แหละ
ครับ
อ๋
ครับที่สายพันธุ์ที่เรียก
อืม
อ
ว่าหนึ่งในสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์มหัศจรรย์
อื
ครับ
ทางต่างประเทศเขาเรียก
ม
miracle
อ่า
เพราะ ฉะนั้น
นะคะ
Miracle Plant
ท่านต้องทานนะครับทุกท่านที่ชมอยู่ตอนนี้ขอให้โทรศัพท์มานะครับซื้อ3แถม1นะครับ
ครับ
3,750 นะฮะหรือสแกน QR code นะฮะแล้วก็โทรมาที่ 085 345 8833 หรือ 085 345 8844 ท่านที่เป็นเบาหวานหรือไม่เป็นเบาหวานท่านที่จะผมร่วงหรือไม่ผมร่วงก็ตามทานแล้วสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดภายใน1เดือนครับ
ครับ แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก็สามารถโทรไปสั่งจองสั่งซื้อกันได้นะครับ หรือว่าง่ายที่สุดคือการสแกน QR code นั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มานิตวราภาสด้วยนะครับ
ครับผม
ที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้เราฟังในวันนี้ด้วยขอบคุณมากๆ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ